คือไอ้โหแหละ
ปวดแห้งนะวันนี้
เอาอันบอดนะมันติดโต้ขึ้นบ่
ครึ่งเลย
บ่ครึ่งขาบ่ครึ่งขา
สะโพกสามารถยันตัวเองได้บ่เออบ่ได้ ยันมายันมา โอเค โอเค
อืม
โอเคเนาะ
ถ้าจะเอาเรื่องนี้ลงมันเจ็บก็กู้ไปเลยก็ได้
ถือว่าเออก็ง่ายที่ใส่เนาะ
เรียบร้อย ไปเป็นหมู่น้องเพิ่น ไปโอ้ยไปแล้ว ร้อย ครับผม มาเอาทางอันน้องเตแล้วเนาะนี่ สบายดีเด้อโดย ทางนี้ทางนี้เข้าทางนี้ <laughs> ผิดมุมผิดด้าน โยงง่ายทางน้องเตพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยุบไปไหม
โยงง่ายน้องเต
เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาทางนั้นก็ได้
โอ้เข้าทางนั้นบ่บัดนี้
เจ็บมือ
สี่มื้อ
สี่มื้อแล้วที่เพิ่นเป็นเมื่อเกิดเหตุกับวันอาทิตย์ สี่มื้อนี่แล้ว ง่ายต้อง
แต่ว่าด้ามเป็นสี่ไปสี่มือแล้ว
แม่ คือไอ้โหแหละ
ปวดแห้งนะวันนี้
เอาอันบอดนะมันติดโต้ขึ้นบ่ ตอนนี้จะออกบ่ผู้ชาย
ขึ้นรถน้ำดำเนาะ
เออ
งั้นของเพิ่นเรียกเพิ่นเก็บขึ้นน้ำดำ
แม่นเลยบ่ปัญหา
เอาคนก่อนอยู่
ก็ที่ขยับ
เวลาเคลื่อนตัวเจ็บในนิดนึงเนาะ
อันนี้
เอาข้างตัวมันมือเจ็บเลย
เดี๋ยว ชูดไปที่สิจะบอกถึงจะถึงจะเจ็บเอง ไม่ครับ
จับเมียนี่นะละ
นี่มันหักประมาณนี้เนี่ย
โอเค เลยครับ แห้งกัน
แห้งมาบอก
บ่ต้องพึ่งเลย
บ่ครึ่งขาบ่ครึ่งขา
สะโพกสามารถยันตัวเองได้บ่เออบ่ได้
กำลังสิเคลื่อนตัว
ช่วยสุดความสามารถพี่น้องสุดความสามารถเดียวพี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคนก็เป็นเสียงกระบอกเดียวกันเลยเนาะว่ามันนั่นก็ง่ายโรงพยาบาลพี่น้องเนาะ ทำตาม
ย่านแล้วเอาโฮมเอา
เออครับ
วิธีการเพิ่นก็ทำตามขั้นตอนเนาะทางแพทย์ทางหมอเฮาก็
วิธีเด้อตั้ง
อันนี้เฮาสิย้ายไปบ่อน
เจ้าใส่ตัวนี้เป็นหลัก
ยันยันแก้วขึ้น
โอเค มา ยันมายันคนจะมายันมายันมา โอเค โอเค
โอเคเนาะ
ถ้าจะเอาเรื่องนี้ลงมันเจ็บก็กู้ไปเลยนะ
ถือว่าก็ง่ายที่ใส่เนาะ นั่นเองถือว่าผู้ชำนาญเนาะ ผู้ชำนาญแป๊บเดียวนึง
นี่ก็สัมเพศผู้หนึงเด้เนาะ
คือผู้ข่อยว่าชำนาญแป๊บเดียวแป๊บเดียวซื้อกับตัว
มันจะตึง
เอาผ้าห่มมาเดี๋ยวคนเจ็บยังดังนั่นแหละ อ่ะห้ามพับนะลูกพับพับแล้วก็ช่างเตรียม เอาล่ะ เตรียมพับ
เดี๋ยวสองคนนะ ได้ได้คนละคน
เรียบร้อย
เรียบร้อย ไปบัดนี้เก็บอันเครื่องเก็บของเจ้าบัดนี้ ไผสิลงไปเป็นหมู่นำบัดนี้
มีแต่สองผัวเมีย
สองผัวเมีย
อันนี้ก็แม่นบ่ผมนี่อันนี้ก็แม่นบ่ อันนี้เด้
เอาเก็บซอยแล้ว กระโสกกระซ่าแม่นเบิดแหละหมอนแม่น สิเอาไปเบิดบ่ล่ะตัวใดใช้เจ้าจำเป็นแล้วเจ้าก็เอาไป แต่มันหลายแท้ก็เอาไว้ ว่าสิเอาไปเบิดบ่ ไปเบิดแล้วเนาะ
แม่นบ่ผมนี่
แม่นบ่เลย
ส่งคันมีเงินคือส่ง
ส่งอันน่ะเนาะส่งรวมๆน่ะเนาะขาใหญ่ๆค่ะ มันสำบาย
ขาวหมอ เนาะแบบใส่นะเพิ่นเลยนะ
แม่น
เพิ่นใส่แต่เป็นเพิ่นอายเลย
แม่แล้วผู้หญิง
เป็นยาง
มีถุงยาง บิดบ่
ได้บ่
ตกน้ำตกใน
ไปนำบ่ตัวใดก็เอาไปกับป้าเลยบ่จำเป็น เอาแต่ตัวจำเป็นไปก็ได้ ต้นแล้วเนาะกินกับท้องเมืองเนาะ
น้ำสองเทื่อ
เมือง
เป็นคน
เสียงสนบนเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่ในห้องหมอ นี่ก็
<laughs> อย่างนี้ทางนั้นนี่ <laughs> เสียงจะเซลอยู่พี่น้องเอ้ย
ปกติเพิ่นเนาะบท เพิ่น
ถือว่า ได้โยกย้ายที่ปัวเนาะหรือว่ารักษาทองทางน้องเตเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะก็คือว่าทางนี้ก็อยู่หลายมื้อแล้วเนาะทางทีมงานสายบุญปรึกษาหารือกัน ก็เลยโยกย้ายทาง น้องเพิ่นลงแขงบัดนี้เนาะแขวงสะหวันนะเขตพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่อนใหญ่บ่อนสุด อยู่เมืองอยู่แขวงสะหวัน
ไปแข่งเนาะไปห้องหมอแข่งเพิ่น
แม่นๆ
ของโยของกินเพิ่นซื้อไปนำ
ทางเราก็ได้แต่ถ่ายทำเนาะนี่ก็ถ่ายทำให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าทาง FC หลายผู้หลายคนหั้นล่ะ
มาเบิ่งมาแยงเนาะ
แม่นถ้าว่า
แนวใด
อยากช่วยน้องเพิ่นก็ติดต่อพัวพันทางเราได้เนาะพี่น้องเนาะ
ดีมกดีใจนำแหละที่ว่าเพิ่นได้ ลงไปโรงหมอแขวง
แม่น
อันนี้แบบพับผ้า อันนี้รถโกน โอ้โห
เก็บในตู้หั่นบ่
เหม็นบูดบ่ได้บ่ล่ะคือกินแท้
ป๊าดโต
นั่งดูมันนี่แหละห้องมันนี่แหละ
มื้อนี้บ่เออ คือกิน
กินอับๆแท้
แต่ว่ามัน อยู่ในตู้โอ้
กินแปลกๆกินอับๆอย่าลืมเด้อกระเป๋าเด้อเก็บเอาเบิดเด้อ ได้ส่งยื่นให้ทางเอื้อยทางนั้น
ยานี่เอาวะ
เอาล่ะเอาไปเบิดฮะของเจ้าซื้อบ่ได้เด้
คือเอาเขานะ
เก็บไปเบิดเก็บไปเบิดเครื่องใช้เครื่องสอยนมเนยฮะ
โตนสัญญาณในทงต่างหาก
ตัวใดกินแล้ว ตัวใดกินแล้วก็อันนั้นปะ
ตัวนี้มันยังอยู่หลัง ไปกินรถนี่ซื้อเพิ่นก็แพงคือหยัง มีถุงขยะตัวนี้
น้ำใน เอาเบิดแล้วบ่ เก็บออกมาเบิดฮะแพมโพแพมเพิร์ดนะ บ่ได้กินหยังเลยนะยัดเข้าแต่ตู้ <laughs> มีเวลากินเนาะบ่อยากบ่หยังคือเว้าหั้นแหละ
มันมีเขาแต่ก็มันอยู่ในเขามาหลายมื้อแล้ว
ฮะ ตัวใด
มีแต่ว่าเอาให้อันผู้ที่เพิ่นมาเยี่ยมหั่นล่ะให้เพิ่นเอาเมื่อเพราะว่าเอาไปมันกินบ่ได้ตัวที่เขาตัวอื่นตัวนั้น
เอาออกโลดล่ะเอาออกโลด สิได้อันบ่มีไผฮู้แล้วเอาออกมันสิเน่าสิเสียนำ มันสิเหม็นหั้นนะ เอาออกมานอกโลด
เก็บอันนี้นะพี่
เผาแบบรวนเนาะแบบเอาขึ้นกระทันหันหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาแบบด่วนๆ
แนวใด
เครื่องนี่
อ๋อขึ้นรถพุทธ
ขึ้นรถพุ่น
ที่เป็นเบียร์
อืม ไปแนวใดไปเก็บบ่ พอแล้วบ่
ใส่ นี่ก็แม่นบ่
แม่นเบิดแม่นเบิด
ได้บ่อยเด้
บ่ไปทางพุ่นเลย
เออมีแต่ว่าให้มันไปนั่งน้ำ เมียมัน
เออนี่ไปเขาถือได้
เอาไว้จับใส่ในมือนะตาม
มาตอนนี้ก็กำลังไปเนาะ
ไปเด้อ
โดย โชคดีโชคดี ไปเป็นหมู่น้องเพิ่น ไปโอ้ยไปแล้ว ร้อย อ่ะตอนนี้ก็กำลัง
บ่ยาวน้องนิวไปนำเพิ่นบ่
ลงไปแล้วเนาะ
บ่ยาว เด้อไปเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายไป เออ แล้ว
เป็นสายไฟสักครับนะ
อืม
บ่ยาวบ่
โอ้ โอ้ยหลายผู้หลายคนอยู่พุ่นน่ะ ไปไปบัดนี้
เพื่อน
ทางมายาหัวบุญ
ไปเลยทุกคนเลย
โดยไปเดินทางปลอดภัย
โอเคโอเค ไปโชคดีแล้วบ่ยาวเด้อ
โชคดีมีชัย
ฝากนำเด้
อยากนำไป
อนะ
ฝากน้องเตนำ
ถือว่าหลายคนอยู่ไปนำกันกับพี่น้องเลย
<laughs> มันไกลในเฮาก็สินั่นในได้บาทนี่
อ้าวภาระเร่งด่วนกระถิ่มฮอดเมียเนาะบาดนี้
อ่า
เวลาเลย
<laughs> บ่ลาฮอดเมียว่ะ
โบราณฮอดเมีย้บ่นะ
โอ ยเอาแล้วว่ะนี่
เร่งรีบ
เนาะเร่งรีบไป
พาเอาดีนี่
บ่ได้นั่นฮอดเมียนี่เนาะ
โอเคสาวพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้
เพราะว่ารถ
อ่ะไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้ก็ ส่งน้องเต
บ่ยาวน่ะขับรถบ่นิ้วไปแต่กระทั่งบ่บุญขับรถ
ลง
อ่
เนาะเอง
ไปพี่น้องเลยเนาะไป
า ไป เอาเรียบร้อยเนาะ
พี่ ขอขอบใจ
กระทันหัน
คนเด้อค่ะมาติดตามคลิปนี้เนาะ
น้องเพิ่นขึ้นรถกู้ภัยเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อืม
โดย
ก็จักซี่แหละหลายเสียงหลายปรึกษากันมันก็ความคิดเห็นมันก็ตรงกันก็ถือว่าโอเคเนาะสาวแพงเนาะ
โดยโดย
โดย
เพราะว่าหลายคู่แล้วคนตั้งแต่ว่าข่อยเริ่มมา ไว้ง่ายตั้งแต่เริ่มมาถ่ายน้องเพิ่นเนาะ FC ก็เป็นเสียงเดียวกันเลยสินะสาวแพงเลย
โดย
โดย
มันก็มาบัดเป็นเสียงเดียวกันมันโอเคเลยแบบนี้เนาะ
ก็ดีเนาะที่ว่ามีทางทีมงานอ้ายเพิ่นเนาะมาก็
ถือว่าดีมกดีใจบัดพี่น้องเลย แม่นแม่น
นี่พี่น้อง
อืม
ชุดซอยกัน
เกิดยากเลย
แบบว่าไป
แม่นเกิดจากเลย
ไปบ่พูดแล้วมัน
ตรวจไปเช็คอยู่พุ่นบัดนะ
จักสิมีปัญหาอะไรก็บ่จักเพิ่นย้านเดะเพิ่นกังวลว่าย้านอันมันบ่มีสำหรับตัวเลข
อืม
คือกังวลตัวนี้แน่เพราะว่าหนึ่งมานี่
กังวลหลายและอันดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
แม่น
พี่น้องของทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่ค่อยโอเค สองมานี่ก็สำมะโนครัวเนาะ แต่วันนี้สามารถกับทั้งเงินแน่พี่น้องเอ้ยมันก็เป็นอันยุ่งยากเบิดหั้นนะนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างการที่ว่าเฮาสั่งนำเงินบ่ได้แม่นบ่ ว่าปรึกษากันหลายคนแล้วก็ได้อยู่แบบนี้นะ
บัดนี้เรื่องผ่าตัดนี่ก็เพิ่นบ่แม่นสิบอกมูลค่ามาบัดเดียวเนาะมันก็ต้องค่อยเป็นเทื่อละขั้นตอนเว้าซั้นซะ
ผ่าตัดบัดเดียวสมมุติเนาะ10
อ่า
ล้าน15 ล้านแต่ว่ายังมีค่าพื้น
อ่า
แม่น
อ่า
ค่ายุกค่ายาคือไปผ่าคลอดนี่แหละ
ค่ามือค่าหยังเพิ่นเด้เนาะเออค่าจับค่า
ค่ายาแต่ละมื้อแต่ละมื้อหั้นนะที่เรา
แม่นแม่น
บาย
ค่าห้องค่านั้นค่านี้ค่าอนามัย
อ่า แม่นหลายอย่าง
คือว่าแล้วมันก็
บัดนี้ค่าผ่าก็บ่ได้รวมยาเดะค่าผ่าต่างหากเดะยาต่างหากเดะ
อืม
แต่ว่าค่ามาอยู่นี่ค่ายาเนี่ยมันเบิดไปล้านหนึ่ง2 ล้านนะคะที่ว่าค่าเพิ่นมามอบให้นี่เนาะ
อืม
แต่รวมทั้งคู่กรณีเพิ่นเสียหายนี่ก็บ่ได้นับแต่ละพี่น้องก็หลายอยู่พอสมควร
อืม
นั่นแหละเฮาจึงว่าถ้าอยู่ต่อไปน่ะเงินน้องอาจสิเบิดก็เลยปรึกษากันก็เลยว่าเออเห็นคิดเห็นความเดียวกันก็เลยไปส่งนำซะเนาะ
โดย
ส่งลงไปห้องหมอแข็งพี่น้องเอ้ย
ติดตามต่อไปว่าสิเป็นอะไรเนาะ
แม่น โดย ไข่มดแดงก็มีบัดนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ไข่มดแดง โอ้ย
ถ้วยละ 10,000
มันยังบ่ได้เมื่อแม่เอ้ย
อืม
เอาได้ไหม
บ่ได้กิน
เมื่อแกงใส่ปลาขอปลาหยังนี่
คือ
บ่มีประคอง
ไปให้กินบ่ได้คันคอกินอันมดแดงนี่
ปลาก็ยังหายากแม่เอ้ยปลาก็ได้ ปลาก็ยังหายากสิดอก
ตลาดอึด
ถูกบ่ค่ะ
ปลาคอกั้งบ่
ตลาดอึดพี่สัง
ปลาแดก
อืม
มีแห้งหลาย
อันน่ะปลาแดกที่มดแดง
เอาแล้วขอกลับมาเด้อบัดนี้เด้อสบายดี
ฮะ สิกลับแล้วบ่เออโอเคจะไปข่อยก็สิกลับคือกันซั่นเนาะสบายดีเด้อสบายดีเด้อ
อืมไปไปไปกลับคือกันหั้นแหละ
ไป
โดยโดยโดย
โดยไป
ไปซะพี่น้องเฮาก็สิกลับคือกันเนาะเฮาก็ได้
ข้อยบ่ได้กลับนะข้อยบ่ได้นำเจ้า
อันนี้ก็สิกลับนำสาวแพง <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าทางเฮาก็ได้มาดูแลเนาะแล้วก็เบิ่งแยงน้องเพิ่นเต็มที่หั้นแหละเนาะก็บ่ได้เคยปาเคยถิบน้องตั้งแต่พู้นละ ตั้งแต่เฮ็ดบุญแม่เนาะทางเฮาก็คอยติดตามน้องเพิ่นแล้วก็จนมาได้ยินข่าวอุบัติเหตุเนาะก็ได้มาถ่ายมาทำ ทำคลิปทางหยังเบิ่งหั้นแหละเนาะ ป้าลุง FC สุขุสุคนให้พี่น้องเอ้ยพิจารณา ซอยคือว่าเนี่ยเนาะเบิ่งว่าทางน้องแต่เพิ่นสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยก็ทางน้องเพิ่นตอนนี้ก็ลงแข็งแล้วเนาะก็ติดตาม น้องเพิ่น ก็ฟังเบิ่งอาการน้องเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย จั่งในคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี